บอกว่าเราพูดเลงก็ดีกับแรงนี่ดี
อย่าพักนะเบาๆนะ
ดู
โอ้
เพียบเลยน้ำ
โหน้ำทางเลย ต้องทางเลย
พี่ดีไปงานศพไหม
น้ำท่วมไหมอ่ะ
ไม่รู้ดิ
อ่ะชอบไม่ลาไปดิ
โอ้ยก็บอกว่าพ่อกระตามเอวน้ำท่วม
น้ำท่วมไปนู้นว่ะ
โทรไปหาน้องสีบอกไม่ท่วมนะ
เมื่อวานไม่ท่วมแต่วันนี้
เดี๋ยวกูเล่นเขาไล่รถเลยท่วมที่ไฟแม็กนึง
ยังไม่ได้
ถ้าไปต้องไปวันนี้เลยไม่ไปวันนี้ก็
พี่ฉิกไปชวนอยู่นั่น
บอยว่าแม่อย่าไปอย่าไปน้ำท่วม
โอ้มันขึ้นไปถึงโน่นเลยนะ
เออ
มันตกเมื่อคืนตกแรงตกนานทั้งคืนเลย
ตอน นี้มัน เบาแล้ว
ไม่เบาหรอกจนถึงสิบเจ็ดโน่น
น้ำนั่นมันเบาแล้ว
มันเดี๋ยวมันมาอีกฝนน่ะ
เอาเรื่องกี่โมงสิบเจ็ดไปโน่นเลย
แดะ โอ้
น้ำตก
เป็นน้ำตกมหาศาลเลยทีนี้ น้ำเหลืองอ๋อยเลย ฝนตกสามมือสามคืนพี่น้อง ทะเลหมอกขาวโพลนเลย แต่ทางนี้ไม่เป็นหมอกนะ คลองเราเป็นไงไม่รู้ ดีนะมันไม่ขาดนะ บ่าวพจน์ยังไม่มาถ่ายแล้วมั้ง <laughs> แค่ท่วมเลยไหมท่วมหัวเลยเนาะ อืมอืม
ฟังผมจะซื้อแล้ว
ถ้าท่วมถึงโน่นก็เยอะแล้วต้องไหลมาตรงโน้น ท่วมมอเตอร์อะ ไหลแรงมากเลยอ่ะ
นี่ไหลมาจากไอ้ที่ว่าบ้านพี่เบา
อ๋อ
จาก
บ่าวที่เราไปอ่ะ
นั่นแหละไหลมาจาก ในเขตไอ้
คุณคะใช่
สิ สิชนแล้วก็
นี่แหละผลของการตัดไม้ทำลายป่าเป็นงี้แหละ
ก็ต้องตัดเร่ปลูกพืชผลนะไปแล้วลุยเลิกกันนะ
มันมีช่วงเดียว
ถ้าเครื่องดับแล้วจอดแงกใช่ไหม
มีช่วงเดียวตรงนั้น